สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ได้ดูคลิปนี้นะคะคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแบรนด์ แอลริช ของเรานะคะ ตามหานะคะคนที่ว่างงานค่ะ คนที่อยากจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ หรือว่าแม่บ้านนะคะ ที่อยู่บ้านนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรหรือว่าทำงานอยู่แล้วด้วยนะคะ หรือว่าทำงานบ้านอยู่บ้าน หรือว่าเลี้ยงลูกอยู่นะคะ วันนี้ค่ะเรามีโปรเจกต์นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสร้างรายได้แต่มีมือถือ เราจะให้คุณนะคะไปโพสต์ขายครีมกันแดดของเราค่ะ ซึ่งเป็นราคาที่ย่อมเยาและเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วค่ะ ครีมกันแดดของเรานะคะ เป็นครีมกันแดดเนื้อมูสแล้วก็บางเบามากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ1กระปุกนะคะ คุณไปโพสต์ขายได้เลยนะคะนำรีวิวของเราไปโพสต์ขายนะคะ ในราคา149 บาทค่ะ คุณได้รับกำไรจากเราทันทีค่ะ30 บาทค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณโพสต์ขายพร้อมหรือว่าครบ 10 กระปุกนะคะรับไปเลย 350 บาท พร้อมโบนัสสำหรับคุณที่ขายไวขายคล่องขายรวดเร็วนะคะ ส่วนท่านใดนะคะขาย 1 กระปุกแล้วอยากได้รายได้เลยก็เราจะโอนให้กับคุณทันทีเลยนะคะง่ายๆค่ะไม่ต้องแพ็คค่ะ แล้วก็ไม่ต้องส่งค่ะทำอย่างเดียวคือโพสต์ขายค่ะ แล้วก็นำรีวิวไปโพสต์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ เพราะว่าครอบครัวของเรามีแต่การให้นะคะ คิดให้น้อยสนุกให้มากค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องตึงค่ะ มาอยู่กับเราแล้วคุณจะรู้ค่ะว่า ความสุขของการขายออนไลน์มันเป็นอย่างไรนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ครอบครัวเดียวกันกับแอลริชค่ะบ๊ายบายค่ะ ทักมานะคะรออยู่